สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่ลานตมนะครับ ซึ่งเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ มื้อนี้แอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภ กับ ย่าสง่านะครับ สาวส่าคนงามนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่านะครับแอดมินจะมาขอตำลาวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าจะบ่ขอรัฐบาลไทยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลไทยไปขอกับอ้ายบุญมีนะครับ เพราะว่าบ่ได้เดินทางมาหาย่าหนึ่งอาทิตย์นะครับ โอ้คิดฮอดเด้อย่าเด้อ คนงามสาวส่าสาวส่าคนงามนะครับ ย่าสง่านะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตามนะครับ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของ ย่าสง่านะครับ เอาวันนี้แอดมินก็ได้นำน้ำดื่มมาถวาย ให้กับทางย่านะครับ แต่สำหรับเมื่อคืนนะครับ FC หลายๆท่านนะครับเพิ่นไปถามเจตังนะครับ บุญธรรมไปหายางาบอ แอดมินบุญธรรมก็บอกว่าบ่ได้ไปหานะครับ เอาตัวเลขแนวทางเพิ่นแน่ใช่ไหมครับแอดมินก็บอกคนไปนะครับ641นะครับ614นะครับ กาบ่โชคดีเด้อย่าเด้อกะให้ย่ามื้อนี้นะครับ มาขอ ตำลาวนะครับ ในวันศุกร์ที่ 31 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ ก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น ต้นเดือนของปีใหม่นะครับ มกราคมนะครับก็ให้ FC นะครับ ให้เพิ่นโชคดีนำเด้อย่าเด้อ ปีใหม่นี้นะครับ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนมกรานะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่นะครับ ก็ให้โชคให้ลาภ กับทางบุญธรรมและ FC เด้อย่าเด้อ อ่ะมื้อนี้ก็ได้นำน้ำแดงนะครับ มาถวายกับย่านะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถวายน้ำแดงให้กับย่าก่อนเด้อครับ เด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับว่าย่าเพิ่นจะจุดให้ตัวใดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภไปตำลาวนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้นำน้ำแดงมาถวายให้กับย่า3 ขวดนะครับ บ่มีผลไม้เด้อย่าเด้อย่าให้โชคตัวกันเด้อเสจัด ผลไม้ให้โต๊ะใหญ่นะครับ นำน้ำแดงมาถวายให้กับย่าสง่านะครับ คนงามสาวสาด้วยครับและคนย่าสง่านะครับก็ให้ ย่าสง่า เขียนให้ใส่ธูปคือเก่าเด้อย่าเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ จะเปิดน้ำให้กันเด้อย่าเด้อ ให้ย่าสง่าพร้อมเพื่อนๆได้หลาย องค์นะครับ มา กินน้ำแดงน้ำกันนะครับมื้อนี้นะครับ ถ้าย่าให้โชคดีจะจัด ผลไม้ชุดใหญ่ และกับน้ำนะครับ ที่จัดให้ย่าแบบชุดใหญ่เด้อย่าเด้อขอให้โชคนะครับในวันศุกร์นะครับให้ไปตำเล่าเด้อย่าเด้อ วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ ให้เขียนใส่ถูกให้เด้อย่าเด้อ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เดี๋ยวจะได้รวมทำบุญน้ำกันนะครับ ซื้อน้ำซื้อผลไม้มาถวายให้กับ ย่าสง่านะครับคนงามสาวสาสาวสาคนงามเด้อครับเด้อคุณย่าสง่านะครับ เขียนใส่ถูกให้เด้อย่าเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็ย่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภได้งวดนี้นะครับเด้อเครื่องตัดหญ้าย่าก็ให้เด้อตอนนั้นนะซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าให้ย่านะครับตอนนั้นย่าให้นะครับ71นะครับ ก็ได้เครื่องตัดหญ้าแอดมินก็บอกอยู่นะครับเครื่องตัดหญ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าของย่าสง่ากับอ้ายบุญมีเด้อเพิ่นก็บอก FC หลายๆท่านนะครับเพราะว่าเพิ่นให้โชคมาเลยนะครับ ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาถวายกับเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้โชคเลยในภายในมือนั้นนะครับ FC หลายๆท่านนะครับที่มาติดตามก็คงจะโชคดีนะครับตอนนั้นมันออก7117นะครับ มารอลุ้นกันนะครับตัวแรกนะครับ ให้ไปตำลาวเด้อย่าเด้อ ในวันศุกร์ที่31มกราคม2568นะครับอย่าจำวันที่ผิดเด้อย่าเด้อตำลาวเด้อย่าเด้อ ย่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สำหรับ FC นะครับที่ติดตามนะครับ ปูองค์ดำนะครับ ปูองค์ดำกับลูกกอกแมวนะครับ แต่ปูองค์ดำนะครับเพราะว่าแอดมินจะซื้อผลไม้ไปเปลี่ยนให้ปูใหม่นะครับ ปูเพิ่นไม่โชคนะครับเด้อแต่แอดมินก็จะไปเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่คือเก่านะครับสำหรับผลไม้ปูองค์ดำนะครับ ก็อย่าลืมติดตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมวนะครับ ในวันศุกร์นะครับ ตอนเช้าวันศุกร์นะครับเพราะว่าปาร่ำเพิ่นจะให้ ตรงวันศุกร์ให้เพิ่นให้ตรงมือนะครับ ไปเอากรเพิ่นก็บ่ให้นะครับ เพิ่นจะให้ตรงมือนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สายบุญนะครับ คุณแม่สายนะครับ คุณแม่สำรองมันจาคีรีนะครับ และคุณแม่สำรวยมหาสารคามนะครับ คุณแม่สำรวยมหาสารคามนะครับ เพิ่นมี เต็นท์รถมือสองคุณภาพดีราคาถูกนะครับ ซื้ออูเพิ่นว่าดีคูณดีนะครับ อูดีคูณดีนะครับ โอ้ซื้ออูกับเป็นสิริมงคลนะครับ ดีคูณดีนะครับของ คุณแม่สำรวยมหาสารคามนะครับ ผู้ใดอยากได้รถมือสองคุณภาพดีราคาถูกนะครับ เดินทางไปหาคุณแม่ได้เด้อครับเด้ออยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ คุณแม่สำรวยนะครับ ได้รถ ดีๆ มาใส่นะครับ หรือผู้ใดนะครับ ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยากให้แอดมินเดินทางไป พาไปดูรถ มือสองคุณภาพดี ราคาถูกที่บ้านเต็นท์ของคุณแม่สำรวยนะครับ เต็นท์ดี 4D นะครับกับทักทายแอดมินมาได้เด้อครับเด้อ 0646310528 นะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมรถนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่าวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเลข 5 นะครับ เดี๋ยวคอยมาเราลุ่นนะครับ ว่าย่าสง่าตัวที่ 2 และตัวที่ 3 จะให้ตัวไหนนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเลข 5 นะครับ ชัดเจนนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับได้ขอให้ย่าสง่าไปตำลาวนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ 31 นะครับ วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ สาธุเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ก็ขอขอบคุณสายบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญซื้อหัวอาหารให้กับทางลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ บางท่านแอดมินก็ บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็ขอโทษเด้อครับเด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ที่จำได้กันนะครับ คุณแม่สลวยนะครับ ที่มาจากประเทศลาวนะครับ เพิ่นก็ มาซื้อนะครับ เพิ่นก็ได้โอนเงิน มาซื้อหัวอาหารให้กับทางแมวนะครับ100 บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ FC ที่ ประเทศลาวนะครับสปป.ลาวนะครับ เพิ่นก็มีน้ำใจนะครับ ได้ มาทำบุญนะครับ มาทำบุญนะครับ ซื้อหัวอาหารให้กับลูกกอกแมวนะครับ ล่าสุดนะครับ คุณแม่สำรองมันจา คุณแม่สำรวยมหาสารคามนะครับ อ่ะ งวดที่ผ่านมาบ่โชคดี งวดนี้ก็ขอโชคดีเด้อครับเด้อ อ่ะอย่าเพิ่งท้อแท้เด้อครับเด้อชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ จะท้อแท้เด้อครับเด้อสู้ต่อไปนะครับ ชีวิตต้องสู้ต่อไปนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ คุณย่าสง่านะครับ คุณย่าสง่าสาวส่าคนงามนะครับ เพิ่นเขียนให้ตัวแรกนะครับ ชัดเจนมากนะครับ เป็นเลข5นะครับ ผู้ใดก็เข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวในวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับแล้วมาดูตัวที่ 2 นะครับ สาธุเด้อยาเด้อแต่ว่าตัวแรกนะยาเขียนให้ชัดเจนนะครับยาเขียนเป็นปริศนาเด้อยาเด้อเขียนให้ตรงๆชัดๆนะครับ ขอให้แตก 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะนำผลไม้มาจัดให้ชุดใหญ่นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ มาดูกันนะครับ สาธุเด้อยาเด้อยาสง่าคนงามสาวส่านะครับ ตัวแรกเขียนเป็นเลข5ตัวที่2เขียนเป็นเลข6นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ให้ไปตำลาวเด้อยาเด้อ ย่าเพิ่นก็เขียนให้ชัดอยู่นะครับ ตัวแรกเป็นเลข5ตัวที่2เป็นเลข6นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุก การติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำบุญมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับบ่โชคดี งวดนี้ก็ขอโชคดีด้วยครับเด้อ เดี๋ยวคอยมารอลุ้นตัวที่3นะครับ ย่าสง่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ แต่มื้อนี้บ่มีลมนะครับแอดมินกะ อันนั้นอยู่ครับบ่ระแวงปานใดนะครับเมื่อใดมีลมมานะครับง่าไม้หักโปะโปะโอ้ตื่นคือกันเด้อครับเด้อ <laughs> เพราะว่าบริเวณนี้นะครับ จะเป็นป่าช้านะครับ นี่แต่ลักเสเต็มหนึ่งครับ <laughs> ลักเสหลายๆนะครับ แอดมินก็มาคนเดียวนะครับ จะตื่นจะทวงเนื้อเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาขอพรขอโชคลาภนะครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภก็จะนำน้ำดื่มนำผลไม้มาถวายให้นะครับ อ่ะย่า ผลไม้ก็มี3โอ้ย ไอ้นี่ก็มี3ขวดด้วยย่าเด้อกะขอให้ลูกหลานเพื่อมากินน้ำกันนะครับพร้อมหมู่พวกเด้อย่าเด้อขอให้ลูกหลานในโชคและลาภหลายกว่านี้นะครับ จะจัดโต๊ะใหญ่ให้นะครับย่า เดี๋ยวจะจัดโต๊ะใหญ่ให้เด้อย่าเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ ตัวแรกเป็นเลข5ตัวที่2เป็นเลข6นะเลข6เลข6มันเฮ็ดดีแท้ คือจังตัวยันนี่ไหม อ่ะมารอลุ้นตัวที่3นะครับย่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เลข6ประเทศลาววะย่า 5 6นะครับมารอลุ้นตัวที่3นะครับ ให้แตก3ตัวด้วยย่าเด้อ โอ้ยลืมเสือมาให้ย่าไหมเสือลายไหม ย่าเพิ่นเคยไปเข้าฝันนะครับเพิ่นใส่เสือลายไปหานะครับ2เทื่อนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคจำได้นะครับเสือลายนะครับ เดี๋ยวจะเอามาถวายด้วยย่าเด้อคอยแตก3ตัวนะครับ จะเอาเสือลายนะครับที่ย่าเคยไปเข้าฝันนะครับที่เคยเห็น ในความฝันนะครับเดี๋ยวจะมาถวายให้ย่าเด้อย่าเด้อคอยแตก3ตัวนะครับตำเล่านะครับย่า วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่31นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ย่าเขียนให้เป็นเลข 8 นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ซอยกันเบิ่งนะครับเด้อ ตัวที่ 2 นะครับ แอดมินว่าเป็นเลข 6 นะครับ ว่าเป็นปริศนาแท้ตัวที่ 2 568 865 นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ เพื่อแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ 568 865 นะครับ ก็อย่าลืมตัดวินวิน 2 ตัวเด้อครับเด้อ 56 65 58 85 และ 68 86 นะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ ให้ไปตำลาวนะครับ ในวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ ผู้ใดโชคดีนะครับ อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ซื้อน้ำซื้อผลไม้มาถวายให้กับย่าสง่าคนงาม สาวสา สาวสาคนงาม กะฝากทางแอดมินมาได้ด้วยครับ แอดมินจะเป็นสะพานบุญให้นะครับ มาถวายน้ำดื่มและผลไม้นะครับ วันนี้ย่าสง่าเขียนให้ 3 ตัวนะครับ 568 865 นะครับ สาธุ สาธุนะครับ